Yamaha MT-15 เวอร์ชัน2025 ภาพรวมเบื้องต้น Yamaha MT-15 เป็นรถในสายตระกูล MT ของ Yamaha ที่เน้นสไตล์ Street Naked Street Naked โดยพื้นฐานมาจากแพลตฟอร์มและเครื่องยนต์ของ YZF R15 แต่ปรับแต่งชิ้นส่วนภายนอกระบบกันสะเทือนและ setting ให้เหมาะกับการขี่ใช้งานในเมืองและสไตล์สตรีทที่โฉบเฉี่ยว ในปี 2025 Yamaha เปิดตัว MT-15 เวอร์ชัน2.0 ซึ่งเป็นการอัปเดตทางเทคโนโลยีและการออกแบบเล็กน้อยเพื่อให้ตรงกับความคาดหวังของผู้ใช้รุ่นใหม่ โดยไฮไลท์คือการนำหน้าจอสี TFT และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนมาให้ในรุ่นท็อป DLX ขณะเดียวกันยังคงใช้เครื่องยนต์ 155 cc แบบเดียวกับรุ่นก่อนๆที่มีระบบ VVA Variable Valve Actuation เพื่อให้แรงม้าและแรงบิดเหมาะสมกับการขี่ทั้งในเมืองและทางไกลแบบสั้นๆ ประวัติสั้นๆ และตำแหน่งของ MT-15 ในตระกูล Yamaha ตระกูล MT ของ Yamaha Master of Torque เกิดขึ้นเพื่อเป็นรุ่นเน้นแรงบิดและการขี่แบบสตรีท ในขณะที่ยังคงเอกลักษณ์ความปราดเปรียวและรูปลักษณ์ที่ดุดัน MT-15 ถือเป็นรุ่นเล็กสุดของตระกูล MT ที่ทำตลาดในภูมิภาคอาเซียนและอินเดีย โดยใช้เครื่องยนต์ 155 cc ที่พัฒนาร่วมกับ R15 ทำให้ได้สมรรถนะสูงในคลาสเดียวกัน และมีน้ำหนักตัวเบา จึงได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ขี่วัยรุ่นถึงวัยทำงานที่ต้องการทั้งสไตล์และการใช้งานจริง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในรุ่น 2025 เวอร์ชัน2.0 ไฮไลท์ 1. หน้าปัดสี TFT เฉพาะรุ่น DLX รุ่น DLX จะได้รับหน้าจอ TFT สีเต็มรูปแบบที่รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธผ่านแอป Yamaha Y Connect ซึ่งให้ข้อมูลเชิงลึกเช่นการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาระยะทางการขับข้อมูลการสิ้นเปลืองและฟีเจอร์นำทางแบบ Turn by Turn เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน นี่เป็นก้าวสำคัญด้านความสะดวกและความทันสมัยเมื่อเทียบกับหน้าจอ LCD เดิม 2. โทนสีและชุดแต่งใหม่ Yamaha เพิ่มสีสันใหม่หลายเฉด เช่น Ice Storm Vivid Violet Metallic Metallic Silver Cyan เพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นและผู้ที่ชอบความโดดเด่นทางภาพลักษณ์ ในขณะที่ยังมีสีพื้นฐานอย่าง Metallic Black อยู่เช่นเดิม 3. Setting Frame และชิ้นส่วนหลักยังคงเดิม โครง Delta Box ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบโช้คอัพหัวกลับ Inverted USD Fork ในบางตลาด รุ่น และสวิงอาร์มอลูมิเนียมที่เน้นน้ำหนักเบาและความคล่องตัว ชุดเกียร์ 6 สปีดและคลัตช์แบบ Slipper Assist Slip and Assist เพื่อการเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นในการขี่แบบสปอร์ต สเปคทางเทคนิคสำคัญ สรุป หมายเหตุ บางตัวเลขอาจแตกต่างเล็กน้อยตามตลาด ผมระบุแหล่งอ้างอิงที่สำคัญด้านล่าง เครื่องยนต์ 155 ซีซี 1 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำ Liquid Cool SOHC 4 วาล์วพร้อม VVA กำลังสูงสุด ประมาณ 18.1 ถึง 18.4 bhp ต่างกันเล็กน้อยตามมาตรฐานการวัดในแต่ละประเทศ แรงบิดสูงสุด ประมาณ 14.1 นิวตันเมตร ที่รอบประมาณ 7,500 รอบต่อนาที ระบบเกียร์ 6 สปีดพร้อม Slip and Assist Clutch เบรก ดิสหน้าหลังพร้อมระบบ ABS ระดับช่องทาง แบบ Single Channel หรือ Dual Channel ขึ้นกับตลาดและรุ่นย่อย ถังน้ำมัน ประมาณ 10 ลิตร น้ำหนัก Curb Weight อยู่ในช่วงเครื่องหมายตัวหนอน 133 ถึง 141 กิโลกรัม ขึ้นกับอุปกรณ์และตลาด ยางและล้อ ยาง tubeless ล้ออัลลอยขนาดมาตรฐาน 17 นิ้ว ฟีเจอร์เด่นที่ผู้ใช้ควรรู้ การเชื่อมต่อ Y-Connect เฉพาะรุ่นที่มี TFT สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเพื่อดูข้อมูลเส้นทาง สถานะรถ การแจ้งเตือนการบำรุงรักษาและสถิติการใช้งานทำให้การขี่ในเมืองทันสมัย และมีข้อมูลรองรับการขับขี่มากขึ้น หน้าจอ TFT ข้อดีคือความคมชัดมุมมองที่ดีในแสงจ้าการแสดงผลหลากหลาย และการรองรับฟังก์ชันนำทางแบบ Turn by Turn ผ่านมือถือ เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟีเจอร์ smart คลัตช์แบบ Slip and Assist ช่วยให้การเข้าเกียร์เร็วและการลดเกียร์ในขณะชะลอปลอดภัยมากขึ้น ลดอาการล้อหลังล็อกเมื่อชะลออย่างรวดเร็ว ระบบบังคับเลี้ยวและโครงที่ออกแบบมาเพื่อการขี่ในเมือง MT-15 ให้น้ำหนักเบาและการตอบสนองคมเหมาะสำหรับการ control ในสภาพการจราจรแน่น ๆ และการเปลี่ยนเลนแบบรวดเร็ว การออกแบบและอารมณ์การขี่ MT-15 ถูกออกแบบให้มีบุคลิก Streetfighter ด้วยไฟหน้าที่มีลักษณะหน้ากากดุดัน แฟริงข้างที่เน้นมัดกล้ามและถังน้ำมันที่ออกแบบให้สายตาดูเตี้ยและกว้าง พร้อมตำแหน่งท่านั่งที่ผสมระหว่างสบายและพอมีความเป็นสปอร์ตทำให้ขี่ได้ทั้งในเมืองและบนเส้นทางที่ต้องการความคล่องตัว ด้านหน้าตัวรถมีโช้คหัวกลับในบางรุ่น เพื่อการตอบสนองที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับโช้คธรรมดา การขี่จริง Ride and Handling สิ่งที่ผู้ขี่ส่วนใหญ่เห็นร่วมกัน ความคล่องตัวในเมือง น้ำหนักเบาและการหมุนของคันเร่งที่ตอบสนองทำให้ MT-15 ขี่ในเมืองได้คล่องตัวการบังคับเลี้ยวทำได้ฉับไวเหมาะสำหรับการซอกแซก เสถียรภาพที่ความเร็วสูงปานกลาง ด้วยเฟรม Delta Box และสวิงอาร์มแบบอลูมิเนียมทำให้การวิ่งบนไฮเวย์ระดับความเร็วปานกลางยังคงความมั่นคง แต่หากวิ่งด้วยความเร็วสูงต่อเนื่องอาจไม่สบายเท่าจักรยานยนต์รุ่นใหญ่กว่า เช่น 300 ซีซีขึ้นไป การซับแรงสะเทือน โช้คหน้าแบบหัวกลับ ในบางเวอร์ชันให้ความมั่นคงเวลาทำมุมแต่การออกแบบเพื่อคงความคล่องตัวอาจทำให้ความนุ่มนวลเมื่อผ่านผิวถนนขรุขระลดลงเมื่อเทียบกับรถที่เน้นความสบาย การดูแลและการบำรุงรักษา แนะนำเชิงปฏิบัติ 1. เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะที่ผู้ผลิตกำหนด และเลือกประเภทน้ำมันที่ยามาฮ่าแนะนำเพื่อรักษาระยะยืดอายุของเครื่อง VVA 2. ตรวจเช็คลูกโซ่และปรับตั้งความตึงเป็นประจำ รวมทั้งหล่อลื่นลูกโซ่ทุกๆ 500-1,000 กิโลเมตร ขึ้นกับการใช้งาน 3. ตรวจสอบยางและแรงดันลมยางก่อนขี่ทุกครั้ง ยางที่สึกไม่สม่ำเสมออาจบ่งชี้ถึงการตั้งค่าโช้คหรือสวิงอาร์มผิดปกติ 4. หากรถมีระบบ Y-Connect และหน้าจอ TFT ให้ตรวจสอบการอัปเดตเฟิร์มแวร์ แอปตามคำแนะนำของศูนย์บริการ เพื่อความเสถียรขององค์การเชื่อมต่อ ราคาจำหน่ายและตัวเลือกในตลาด ภาพรวม ราคาจะแตกต่างกันตามประเทศและภาษี ค่าขนส่ง ในอินเดียยามาฮ่าประกาศราคาจำหน่ายสำหรับ MT-15 เวอร์ชัน2.0 ในปี 2025 ว่าเริ่มต้นที่ประมาณ 1 รูปี 69 ปีซาแสน Standard และรุ่น DLX ประมาณ 1 รูปี 80 ปีซาแสน Ex Showroom ในอินเดีย ซึ่งเป็นราคาที่สะท้อนการเพิ่มฟีเจอร์ เช่นหน้าจอ TFT และสีใหม่ๆ สำหรับตลาดไทยราคาจริงจะขึ้นกับการนำเข้า การประกอบในประเทศ และแคมเปญส่งเสริมการขายของ Yamaha Thailand เปรียบเทียบกับคู่แข่งในคลาส คู่แข่งหลัก TVS Apache RTR เศษ160ส่วน200 หรือ 200 รุ่นใหม่ๆ เน้นสมรรถนะเครื่องและต้นทุนต่อพละกำลังที่แข็งแกร่งในอินเดีย เอเชียใต้ Honda CB 150 CB 160 CB 200 ขึ้นกับตลาด มีลักษณะการขี่ที่นุ่มนวลและความน่าเชื่อถือของระบบหลังการขาย KTM เศษ125ส่วน200 ในบางประเทศ หากเทียบเรื่องความเป็นสปอร์ตและเฟรม ช่วงล่าง KTM จะเน้นสไตล์สปอร์ตเต็มรูปแบบแต่ราคามักสูงกว่า MT-15 จะได้เปรียบเรื่องการออกแบบสตรีทที่โดดเด่น แพลตฟอร์ม R15 ที่พิสูจน์สมรรถนะได้และความสมดุลระหว่างการขี่ในเมืองและความสามารถทางสปอร์ตเล็กน้อย ใครควรพิจารณา Yamaha MT-15 ปี 2025 ผู้ขี่ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์สไตล์ Streetfighter รูปลักษณ์ดุดันและทันสมัย คนที่ต้องการเครื่อง 155 ซีซีที่ตอบสนองดีทั้งในเมืองและการขี่แบบสนุกสนุกช่วงสั้นถึงกลาง ผู้ใช้ที่ให้ความสำคัญกับฟีเจอร์เชื่อมต่อ TFT บวก Y-Connect โดยเฉพาะรุ่น DLX ผู้ขี่ที่ต้องการตัวเลือกราคาไม่สูงเมื่อเทียบกับมอเตอร์ไซค์พิกัดใหญ่กว่า แต่ยังได้ฟีเจอร์และสมรรถนะที่น่าพอใจ ข้อควรระวังและคำแนะนำก่อนซื้อ 1. ตรวจสอบว่าในประเทศ ตัวแทนจำหน่ายของคุณรุ่นที่ขายมาพร้อมระบบ ABS แบบใด Single Channel หรือ Dual Channel เพราะมีผลต่อความปลอดภัยโดยตรง 2. หากต้องการหน้าจอ TFT และฟีเจอร์เชื่อมต่อให้ยืนยันว่าเป็นรุ่น DLX ที่มีมาให้จริงเนื่องจากรุ่น Standard อาจยังคงเป็นจอ LCD ธรรมดา 3. ทดลองขี่เพื่อตรวจสอบท่านั่งและความสบาย เนื่องจากท่านั่งสไตล์ Streetfighter อาจไม่เหมาะกับการเดินทางไกลต่อเนื่องทุกวัน 4. เปรียบเทียบราคาและบริการหลังการขายของโชว์รูม ศูนย์บริการในพื้นที่ เพื่อหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายแฝงในระยะยาว สรุป คำตัดสินสั้นๆ Yamaha MT-15 ปี 2025 เวอร์ชัน2.0 เป็นการอัปเดตที่เน้น ความทันสมัย มากกว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงเครื่องยนต์ โดยเฉพาะหน้าจอ TFT และระบบเชื่อมต่อ Y-Connect ในรุ่นท็อปทำให้ MT-15 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์สตรีทที่ให้ทั้งสไตล์และฟีเจอร์ เทียบกับคู่แข่งในคลาส 150-160 ซีซี หากคุณให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อและรูปลักษณ์ MT-15 เวอร์ชันนี้จะตอบโจทย์ได้ดีแต่ถ้าคุณเน้นเพียวๆ เรื่องพละกำลังสูงสุด หรือการขี่ทางไกลมากๆอาจต้องพิจารณาพิกัดที่ใหญ่กว่า แหล่งอ้างอิงหลักสำหรับตรวจสอบข้อมูล ข้อมูลสรุปและประวัติของ MT-15 Wikipedia สเปคเครื่องยนต์ รายละเอียด 155 cc VVA กำลัง แรงบิดโดยคร่าว โอโต้ Yamaha Pages ข่าวเปิดตัวและรายละเอียดฟีเจอร์ เวอร์ชัน2.0 รวมหน้าจอ TFT และสีใหม่ๆ India Today BK Junction Sigwheel ข่าวราคาจำหน่ายรุ่น 2025 ในอินเดีย ประกาศราคา Ex Showroom Time of India Economic Time